Hello EnglishWithChanthy today นะคะ วันนี้เจนจะมาสอนคำว่ากลัว กลัวในภาษาอังกฤษสามารถใช้ได้หลายประโยคเลยนะ แต่วันนี้เราจะมาดูคำว่า afraid afraid ที่ไม่ได้แปลว่า กลัวอย่างเดียว แต่แปลว่า ฉันเกรงว่าจะจุดๆนู่นนี่นั่นก็ได้นะคะ ก่อนที่จะไปฟังกดติดตามช่อง YouTube ให้ในเด้อขอบพระคุณค่ะ ดูตัวอย่างประโยคนะ What are you afraid of? What are you afraid of? คุณกลัวอะไร คุณกลัวความมืดไหม Are you afraid of the dark? Are you afraid of the dark? ฉันกลัวความสูง I'm afraid of heights. I'm afraid of heights. ฉันไม่ได้กลัวอะไรเลย I'm not afraid of anything. I'm not afraid of anything ก็ได้ ฉันกลัวเจ้านายของฉัน I'm afraid of my boss. I'm afraid of my boss ก็ได้ ฉันกลัวการปฏิเสธ I'm afraid of rejection. I'm afraid of rejection ก็ได้นะคะ แต่ถ้าเราจะบอกว่าฉันเกรงว่าจะจุดๆ เราจะใช้ประมาณว่า I'm afraid I can't make it today. I'm afraid I can't make it today. ฉันเกรงว่าจะไปไม่ได้วันนี้ก็ได้นะคะ หรือ I'm afraid I won't make it in time. I'm afraid I won't make it in time. เกรงว่าจะไปไม่ทัน I'm afraid that's not possible. I'm afraid that's not possible. ฉันเกรงว่าจะเป็นไปไม่ได้นะสิ ก็ได้นะคะ หวังว่าพี่ๆจะได้คำศัพท์ใหม่ๆนะ อันนี้คือเสียงที่แบบว่าหิวข้าวตอนนี้นะ จะไปกินข้าวนะคะ ก็คือแบบยังไม่ได้ไป ก็รู้สึกว่าเสียงแบบเหมือนไม่ค่อยมีพลังเท่าไหร่นะคะ แต่ก็หวังว่าพี่ๆจะได้คำศัพท์ใหม่ๆนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย